พาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อยนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเพราะว่ามีหมู่บ้านหนึ่งขอเกาะกระแสชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยเลือดรักชาติแรงจริงๆชุมชนนี้นะครับ วิบากสามคันไม่ใช่เด็กแว้นนะครับนายกไอ้นั้นเป็นชุดเฝ้าระวังผลักดัน
เป็นไงล่ะขีปนาวุธเลยนี่คือบั้งไฟนะบั้งไฟขีปนาวุธไทยนี้รักสงบครับนะครับชาวบ้านที่หมู่บ้านท่ามะนาวตำบลคลองตะเกราที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเอามาโชว์ในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี
ค่ะเออ อืม
2568 ทีแรกทุกคนคิดว่าเป็น F16 ครับแต่พอนักข่าวไปสอบถามทางคุณสรพงษ์ทีแพงผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าช่วงนี้คนไทยกำลังเครียดกับการติดตามข่าวนะเรื่องของความตึงเครียดไทยกัมพูชาชาวบ้านพร้อมด้วยทีมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยผุดไอเดียไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดครับสร้างบั้งไฟขีปนาวุธเพื่อปลูกจิตสำนึกให้คนไทยเรารักและหวงแหนแผ่นดินไทยครับแล้วก็การจุดบั้งไฟจัดขึ้นบริเวณริมอ่างเก็บน้ำแควระบมศรียัดมีประชาชนให้ความสนใจมาดูเป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
จุดแล้วจุดบั้งไฟแล้ว
ลุ้นกันไป
ลุ้นละเป็นบั้งไฟล้านเลย
ค่ะ
นะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วครับโอ้ไปสูงเลยก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมากส่วนบั้งไฟขีปนาวุธล่ะที่โชว์แล้วเห็นเมื่อกี้
เออ ค่ะ เออ
ที่มีขบวนรถแห่มาเนี่ย ไม่ได้ถูกจุดนะ ทำมาเพื่อการโชว์เท่านั้น
อ๋อค่ะอันนี้ก็มีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นบั้งไฟนี่ขีปนาวุธไทยนี้รักสงบค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ